สวัสดีค่ะ ในประเด็นกึ่งพุทธกาลที่กัมพูชา ในช่วงแรกๆ พระบาทนโรดมสีหนุสละราชสมบัติแล้วลงมาปกครองประเทศนั้น ได้ทุ่มเทสรรพกำลังอย่างมาก มันเป็นความโอฬารริกในการจะปักหมุดการสร้างบ้านแปลงเมือง และเมื่อเทียบกับสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนแล้วใครโดดเด่นกว่ากัน วิเคราะห์กันเลยละค่ะว่าใครตามรอยใคร เพราะถ้าเมื่อย้อนไปในปี 2500 เกิดการสร้างพระสัตยมุนีเจดีย์ขึ้นมาที่ใจกลางกรุงพนมเปญ แล้วก็กลายมาเป็นจุดที่สร้างอนุสาวรีย์วิเมียนเอกเรียสในปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ไม่แน่ใจนะคะว่ายังอยู่ในจิตใจของผู้นำคนปัจจุบันที่ทำให้ท่านสร้างศูนย์พุทธศาสนาที่เสียมเรียบอย่างโอฬารริก อย่างไรก็ตามนี่ก็อาจจะเป็นอะไรดีๆนะคะ แต่ว่าเมื่อมองไปทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเสมือนว่าทุกอย่างมันถูกสร้างขึ้น แล้วเป็นลักษณะของการเกิดแก่เจ็บและตาย กรณีเฉลิมฉลองกึ่งพุทธกาลเปียกันดารศาสนาเนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงการเกิดขึ้นใหม่ในพนมเปญปัจจุบัน ที่มันเป็นเหมือนเงาทะมึนทับลงไปในอดีต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เราแค่หยิบมาแค่จุดเดียวคือพระสัตยมุนีเจดีย์แต่แท้จริงแล้วหลายอย่างที่อยู่ในพนมเปญปัจจุบันและขยายตัวออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินที่งอกขึ้นมาสันดอนต่างๆ หรือแม้แต่อาณาเขตเก่าๆ บ้านเรือนอาคาร สถาปัตยกรรมยุคกึ่งพุทธกาล 2500 ที่ถูกสร้างขึ้นมามากมาย ตั้งแต่โรงละครแห่งชาติทำเนียบจำกามอน บ้านพักผู้นำ หรือแม้แต่โอลิมปิกสเตเดียมนะคะ สโมสรอะไรต่างๆมาจนถึงเขมรได้เอกราชเนี่ย พนมเปญใจกลางเมืองเนี่ยมันอยู่แค่ริมแม่น้ำจตุมุขแล้วก็ไปถึงส่วนขยายที่เรียกว่าเซ็นทรัลมาร์เก็ตเท่านั้น แต่ปัจจุบันเนี่ยพนมเปญได้มีลักษณะของความจงเอียดนะคะ คือเป็นพื้นที่ที่เกิดการปลูกสร้างขึ้นอย่างมากมาย แล้วก็อย่างไร้ทิศทางด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามเรื่องการชวนดูปักหมุดกรุงพนมเปญในเรื่องของสถาปัตยกรรมยุคสีหนุราชยังมีในโอกาสต่อไป เพราะว่าสถาปนิกคู่บุญคู่ใจของพระองค์หลวงนโรดมสีหนุที่มีนามว่าวันโมริวานเนี่ยได้สร้างต้นแบบของสกุลโมริวานหรือว่าต้นแบบสกุลแบบสีหนุราชเอาไว้ในทศวรรษ 1960 นะคะ แม้ว่าทุกวันนี้มันจะเหลืออาคารสถาปัตยกรรมยุคนั้น น้อยนิดลงไปอย่างมากก็ตาม เรื่องการชวนดูปักหมุดกรุงพนมเปญในเรื่องของสถาปัตยกรรมยุคสีหนุราชสถาปนิกคู่บุญของพระองค์ที่มีนามว่าวันโมเลวานเนี่ยหรือว่าต้นแบบสกุลโมเลวานในทศวรรษ 1960 แม้ว่าทุกวันนี้มันจะเหลืออาคารเหล่านั้นหรือว่าศิลปะ ด้านสถาปัตยกรรมยุคนั้น น้อยนิดลงไปอย่างมากก็ตามแต่มันก็ยังทำให้เรารำลึกถึงทีนี้ความที่ดิฉันเปิดหัวข้อเป็นเรื่องของกึ่งพุทธกาล ดิฉันก็เลยมีเรื่องที่อยากจะคุยคู่กันการเมืองดิฉันอยากจะให้คุณดูภาพนี้ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้ซ้ายมือเป็นภิกษุและก็เป็นนักการเมืองเขามีนามว่าซอมซารี ฟังชื่อแล้วคุ้นๆไหมคะซารีค่ะเขาเป็นบิดาของผู้นำฝ่ายค้านตลอดกาลที่ชื่อว่าซัมรังสีซัมซารีในปีพุทธกาลเขาได้ ตัดสินใจบวชเพื่อเฉลิมฉลองกึ่งพุทธกาลที่กรุงพนมเปญในปีนั้น แล้วบุคคลที่กำลังตักบาตรภิกขุซัมซารีอย่างมีความสุขเบิกบานก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นมือขวาที่ใกล้ชิดกับประมุขสีหนุคือท่านแปนุชขณะนั้นน่าจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีการเขียนไว้ว่าเปรียภิกขุซัมซารี แดกาปีมุนทเวอบุญปีปอนปรามร้อยเปรวสาใช้คำว่ากึ่งพุทธกาลหรือเปียกันดารศาสนาเนี่ยทางเขมรตอนนั้นใช้คำว่าทเวอบุญหรือว่าทำบุญ 2,500 เปรียวสา 2,500 พรรษาหรือ 2,500 ปีนั่นเองแล้วการบวชของนายซัมซารีเนี่ยทำให้ดิฉันคิดถึงคือหลังจากรัฐประหารแล้วก็ยังเว้นวรรคไม่มีการเลือกตั้งสักทีหนึ่งในระหว่างที่รออยู่เนี่ยนายซัมรังสีก็ออกบวชและจำพรรษาที่วัดบัวตุมวัดไตนายซัมรังสีออกบวชโดยต้องการที่จะอุทิศให้มารดาขณะนั้นยังไม่เสียชีวิตนะคะแต่เธอป่วยเขาก็ได้ออกบวชแต่จริงๆแล้วเป็นที่ทราบหรือว่ากล่าวขานกันว่าจริงๆแล้วนายซัมรังสีต้องการจะบวชการเมืองคือเมื่อเขาบวชแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาได้รับความสนใจจากมหาชนชาวกรุงพนมเปญเป็นอย่างมากเลยทุกพื้นที่หรือว่าทุกๆวันหรือว่าทุกๆเช้าตอนที่เขาออกบิณฑบาตเนี่ยจะมีคนมารอสองข้างทางอยู่ตามถนน เพื่อจะตักบาตรทำบุญจนถึงขั้นว่ามันมากมายซะจนต้อง ใส่รถบรรทุกหรือว่ารถกระบะตามหลังทุกคนก็จะเอาสิ่งของต่างๆมาทำบุญให้แก่ภิกขุซัมรังสี เจตนาตอนนั้นก็คือว่ากลุ่มของซัมรังสีที่ก็ติดตามก็กล่าวว่าพวกเขาต้องการที่จะเอาปัจจัยที่ชาวพนมเปญถวายให้แก่ภิกษุซัมรังสีเนี่ยไปแจกจ่ายให้แก่วัดวาอารามตามต่างจังหวัดที่ค่อนข้างจะยากไร้และลำบาก คือต้องเข้าใจนะคะ เวลานั้นทั้งประเทศสรกคแมร์เนี่ยยังมีความไกลกรอมีความลำบาก ก็คือพุทธบริษัทที่จะต้องจุนเจือวัดวาอาราม เมื่อมีความยากไร้มีความลำบากเนี่ยความขาดแคลนของภิกษุที่ประจำวัดต่างๆ ในเขตในต่างจังหวัดก็ตามมาด้วยปัญหาเช่นกัน การบวชของซัมรังสีเนี่ยได้สร้างความอื้ออึง ความอึกกระทึกทำให้ผู้คนต่างๆเนี่ยหันมาทำบุญทำทานกันมากขึ้น แล้วก็นำปัจจัยเหล่านั้นเนี่ย ไปแจกจ่ายให้แก่วัดวาอารามตามเขตยากไร้ ตอนนั้นดิฉันยังไม่ทราบมาก่อนเลยนะคะว่า บิดาของนายซัมรังสีคือนายซัมซารีเนี่ยเขาเคยบวชในช่วงพุทธกาล ถ้าหากว่าท่านไม่ได้สนใจทางการเมืองเนี่ยดิฉันก็ต้องอธิบายนิดนึงว่าซัมซารีเนี่ยเป็นบุคคลที่ชาวเขมรบางฝ่ายเนี่ยรักเขามาก คือเห็นว่าเขาน่าจะเป็นตัวแทนนักการเมืองรุ่นใหม่ แล้วประวัติของซัมซารีก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย จริงๆแล้วบิดาของซัมซารีหรือคุณปู่ของนายซัมรังสีเนี่ยเป็นชาวกัมพูชาใต้ แล้วก็ทำงานรับใช้บ้านเมืองในชั้นนักปกครอง พูดง่ายๆว่าในรัฐบาลยุคก่อนเขมรจะได้เอกราชเนี่ยเขาก็เคยทำงานให้แก่รัฐบาลอินโดจีนมาก่อน แต่ตอนนั้นตอนที่ซัมซารีเริ่มเล่นการเมืองเนี่ย ไม่มีใครรู้ว่าวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นผู้ที่หายไปจากโลกนี้ หลายคนยังไม่ทราบนะคะว่าซัมซารีเนี่ย หายตัวหรือว่าถูกอุ้มหายไปบริเวณเขตแนวป่าของเสียมเรียบ เรื่องราวซัมซารีหายตัวเนี่ยเป็นที่พูดถึงต่อมาอยู่เรื่อยๆ กระทั่งว่ามันผ่านช่วงเวลาอันยาวนาน ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าระบอบของสีหนุราชเนี่ยเสมือนว่าได้ก่อตั้งองค์กรลับเพื่อกวาดล้าง ฝ่ายต่อต้านหรือฝ่ายเห็นต่างทางการเมือง หนึ่งในนั้นก็คือซัมซารีที่ถูกกล่าวหาว่ามีแนวคิดแบบเสรีประชาธิปไตย พูดง่ายๆว่าสมัยนั้นเรียกกันว่าเป็นพวก CIA ตัวของซัมซารีก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกจักรวรรดินิยมภาษาเก่า บางทีเขาจะเรียก CIA จักรวรรดินิยม ซึ่งตรงข้ามกับระบอบสังคมนิยมหรือว่าคอมมิวนิสต์ ซัมซารีเขาเป็นหนึ่งในตัวแทนที่ไปเจรจาที่กรุงเจนีวา เคยรับราชการหรือว่าทำงานด้านการปกครองมาบ้างเนี่ยมีความรู้ในภาษาต่างประเทศดี ก็ได้ไปเข้าร่วมเจรจา แต่ภาพนี้เป็นภาพที่ตัวของซัมซารีได้ต้อนรับพระเถรานุเถระจากลังกาสองรูปที่ไปเยือนกรุงพนมเปญในช่วงของการเฉลิมฉลองกึ่งพุทธกาลพูดง่ายๆว่าน่าจะเป็นงานที่ซัมซารีเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดพิธีการดังกล่าว เพราะว่าในที่นี้เราจะไม่เห็นตัวแทนของรัฐบาลขณะนั้น แต่ว่ากลับเป็นซัมซารีมาเป็นตัวตั้งตัวตี แล้วต่อมาตัวเขาเองก็ออกบวชเพื่อเฉลิมฉลองกึ่งศตวรรษที่ตนเองศรัทธา ซ้ายมือเนี่ยเป็นคุณแม่ของซัมรังสีหรือภรรยาของซัมซารี ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยภรรยาของนักการเมืองหรืออิสระชน ในสมัยนั้นจะมีคำว่าอิสระชน ซึ่งจะใช้ก่อนคำว่าเอกอุดม คือในบางคนเขาก็ยังไม่ได้ถือว่าตนเองเป็นนักการเมืองนะคะเขาก็เลยเรียกอิสระชน แต่บางคนเป็นนักการเมืองแล้วก็ต่อมาก็ยังใช้คำว่าอิสระชน แล้วดิฉันเองก็เพิ่งจะทราบว่าจุดสร้างอนุสาวรีย์วิเมียนเอกเรียศเนี่ยเดิมทีนะคือจุดเก่าที่เป็นพระสัตยมุนีเจดีย์มาก่อน ก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น มีการสร้างทับลงไปหรือเปล่า เพราะว่าลักษณะของการออกแบบและพื้นที่ทุกอย่างเหมือนพิมพ์เขียวอนุสาวรีย์วิเมียนเอกเรียศสิ่งนี้ค่ะ ดิฉันก็เลยอยากจะบันทึกเอาไว้ให้เป็นไทม์ไลน์ในช่องแห่งนี้ เนื่องจากว่าเราจะ ไม่มีโอกาสได้เห็นนักนะคะว่า ภาพปรากฏทางการเมืองเหล่านี้คืออะไรในบทบาทที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาของพระบาทนโรดมสีหนุในเวลานั้น ซึ่ง เราก็ได้เห็นว่าพระองค์ก็ทำบทบาทนี้ ในลักษณะนักการเมืองอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ ในจุดที่เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ขึ้นมาปกครองบ้านเมืองในกึ่งพุทธกาลพอดี ขณะเดียวกันเราก็ ไม่นึกไม่ฝันว่าการสร้างพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาการสร้างเจดีย์สมัยกึ่งพุทธกาลด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ